เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์เช้านี้ครับมากันที่ข่าวแรกกับกระแสจากทางเว็บไซต์ Transfer Addict ที่ได้ออกมาปั่นกระแสว่าบาร์เซโลนายอดทีมจากสเปนอาจจะยอมปล่อยแฟรงกี้เดยองกองกลางตัวสำคัญของพวกเขานะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หากว่าได้ค่าตัวประมาณ 70 ล้านปอนด์ในขณะเดียวกันทางบาร์ซ่าเองก็อยากจะได้ตัวเมสันกรีนวูดที่ตอนนี้เล่นแบบยืมตัวกับเกตาเฟ่ไปร่วมทีมเช่นกันครับช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนอกจากนี้ก็มีการเผยด้วยว่าบาร์เซโลนาอาจจะมีการโละนักเตะอีกหลายรายเลยครับออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เพื่อสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาให้เข้ากับแผนของกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ซาบิเอนันเดสที่กำลังจะลงจากตำแหน่งหลังจากจบซีซั่นนี้ครับข่าวต่อมาครับกับรายงานของฟลาบิซิโอ โรมาโนโดยจากรายงานช่วงที่ผ่านมาที่มีกระแสข่าวว่าทางแมนยูไนเต็ดเตรียมจะมอบสัญญาฉบับใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้กับคอบบี้ไมนูหลังจากนักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวในซีซั่นนี้และล่าสุดครับฟลาบิซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงว่าแมนยูไนเต็ดได้เตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูจริงและตอนนี้ก็มีการเจรจากันเบื้องต้นไปแล้วด้วยส่วนเรื่องค่าตอบแทนนั้นคาดว่าคอบบี้ไมนูจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มจาก 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่รับในปัจจุบันนะครับเป็น 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เหมือนกับที่อเลฮันโด กานาโชได้รับการแก้ไขสัญญาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับเรามาที่เรื่องการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญภายในสโมสรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้รายงานจากเบนจาคอบได้ออกมาเผยว่าเซอร์เจมส์ แรดคลิฟคณะทำงานของ Ineos และก็โอมาเบราดาว่าที่ CEO คนใหม่ของสโมสรอยู่ในระหว่างการประชุมถึงการแต่งตั้งฝ่ายบริหารด้านกีฬา 2 ตำแหน่งสำคัญครับก็คือตำแหน่งผู้ในการกีฬาของสโมสรและก็หัวหน้าฝ่ายซื้อขายของสโมสรซึ่งคาดว่าจะมีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อทางพรีเมียร์ลีกนะอนุมัติการเข้าซื้อหุ้น 25% ของเซอร์จิมเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนอกจากนี้ครับเบนจาคอบก็ยังเผยอีกว่าทาง Ineos จะมีการพูดคุยกับแฟนบอลกลุ่มต่างๆเพื่อรับฟังความเห็นว่าควรจะปรับปรุงสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดหรือว่าสร้างสนามขึ้นมาใหม่แทนครับซึ่งแนวทางของ Ineos นะคือชัดเจนว่าต้องการสร้างสนามแห่งใหม่แต่ก็จะยังคงสไตล์เดิมของโอลด์ทราฟฟอร์ดให้มากที่สุดอย่างไรก็ตามครับการปรึกษาเพื่อรับฟังความเห็นจากแฟนบอลนะก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับ Ineos เช่นเดียวกันครับ เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกุนซือของทีมกันนะครับโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยระบุอย่างมั่นใจว่าลิซันโดร มาร์ติเนสกองหลังคนสำคัญของทีมยังไม่ปิดเทอมยาวกับซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับและคาดว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในช่วงท้ายซีซั่นนี้แหละหลังมีอาการบาดเจ็บครั้งที่ 2 ของซีซั่นในเกมกับเวสต์แฮมที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่หนักถึงขั้นต้องผ่าตัดแต่ก็ต้องใช้เวลาฟื้นตัวกว่า 8 สัปดาห์ครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นของลิซันโดร มาร์ติเนสเอาไว้ว่า มันเป็นอุปสรรคครั้งใหญ่สำหรับเขาและเขาก็ผิดหวังกับเรื่องนี้อย่างมาก แต่ถ้าว่าเขานะเป็นนักสู้และเขาจะกลับมาได้ เขาจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม และเราก็คิดว่ายังกลับมาได้ก่อนจะจบซีซั่นนี้ด้วย เราเข้าใจดีว่าการขาดลิซันโดร มาร์ติเนสอีกครั้งในรอบนี้มีผลกระทบต่อเรา แต่เราก็ยังมีเกมให้ต้องลงแข่งอีกหลายเกม ดังนั้นในฐานะทีมเรามีคนจะลงเล่นแทนเขาอยู่แล้ว เรามีนักเตะดีๆอยู่หลายคนในตำแหน่งนี้ที่พร้อมจะลงเล่น และในฐานะทีมเนี่ยเราก็ต้องรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้ด้วย หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับถึง 2 กองหลังของทีมอย่างจอห์นนี่ อีแวนและก็ราฟาเอล วารานที่ต่างกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ทั้งคู่ ซึ่งเทนฮากนะครับก็ยอมรับว่าจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยครับกับอนาคตของทั้งคู่เลย ว่าจะเอายังไงหลังจบซีซั่นนี้ ถึงแม้จะมีข่าวลืออย่างหนาหูว่าสำหรับวารานที่อายุ 30 ปี อาจจะโดนปล่อยออกจากทีมเลยหลังหมดสัญญา และก็มีอัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้ ส่วนในรายของจอห์นนี่ อีแวนที่อายุ 36 ปีก็อาจจะไม่ได้รับการขยายสัญญาออกไปเช่นกันครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงตรงนี้ว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจกันนะ แต่ทว่าทั้งคู่คือนักเตะคนสำคัญของเรา ตอนนี้เราจะโฟกัสการแข่งขันกันก่อน เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมพูดกับทีมมาตั้งแต่เดือนมกราคมว่าทุกเกมต่อจากนี้ไปคือนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งนี่ก็คือแนวทางที่เราใช้ในเกมกับเวสต์แฮมเช่นกัน เรามีแต้มตามหลังพวกเขาอยู่1แต้ม และนี่คือนัดชิง ต้องพุ่งชนความท้าทายให้ได้ เราต้องมองมันเป็นนัดชิง และนั่นจะเป็นแบบนี้ไปทุกเกมต่อจากนี้ เราอยู่ในอารมณ์แบบนั้นแล้วจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้พูดถึงเจ้าหนูคอบบี้ไมนูบ้าง โดยเขาได้ชมแข้งดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้ ว่าเป็นนักเตะที่เขาจับตามองมาตั้งแต่วันแรกที่ได้ไปดูเกมของทีมเยาวชนลงแข่งแล้ว และอีกไม่นานคงได้ดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ เพราะว่าเต็มไปด้วยความมั่นใจ แถมการซ้อมครั้งแรกกับทีมชุดใหญ่นะก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมไร้ที่ติด้วยครับ โดยเอริค เทนฮากได้พูดถึงเจ้าหนูคอบบี้ไมนูว่าที่ผ่านมาผมอาจจะแสดงความชื่นชมคอบบี้ไมนูของเราน้อยไปหน่อย แต่เขายอดเยี่ยมเกินกว่าที่เราจะมองข้ามเลยล่ะและผมรู้ว่าเขายอดเยี่ยมมากแค่ไหนตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ไปนั่งชมเกมของทีมเยาวชนแล้ว ไม่ใช่แค่1หรือว่า2ครั้งนะ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปชมเกมน่ะเขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ตลอด ตอนที่เขาได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเราก็เช่นกัน เขามีความเข้าใจในเกมสูงมาก และก็มีความถ่อมตัวด้วย เขามีฝีเท้าที่เกินอายุเลยนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะให้เราเนี่ยกดดันเขามากจนเกินไป เขาเติบโตอย่างก้าวกระโดด และผมก็มีหน้าที่ที่จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตอย่างถูกต้องวันนี้เขาอาจจะเป็นผู้ชนะที่มีเสียงยินดีชื่นชมมากมายรอบด้าน แต่ก็ต้องมีคนที่อยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาพ่ายแพ้เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ทัศนะของดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของทีมกันบ้างนะครับโดยเขาได้ออกมาเบรกความหวังของแฟนบอลที่อยากจะเห็นคอบบี้ไมนูก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ลุยศึกยูโร 2024 ช่วงกลางปีนี้ ซึ่งเขามองว่าอย่าเพิ่งไปกดดันเด็กมันมากนะครับ ปล่อยให้นักเตะนะเล่นอย่างสนุกไปก่อน สร้างพัฒนาการในการเล่นไปก่อน อย่าคาดหวังสูง ถึงขั้นจะเป็นคีย์แมนให้กับทั้งสโมสรและก็ทีมชาติไปในคราวเดียวกัน หลังจากมีกระแสจากแฟนบอลอย่างหนักในช่วงนี้นะครับว่าควรดึงตัวเขานะไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้แล้ว ด้วยดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับได้แสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า มันน่าตื่นเต้นนะที่ได้เห็นนักเตะอย่างคอบบี้ไมนูโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีความสามารถอย่างมาก แต่มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแหละ มันก็ต้องไปทีละขั้น อย่ากระโดดเมื่อคุณจำเป็นต้องเดินให้นิ่งซะก่อน อย่าไปสนใจและเริ่มพูดถึงประเด็นที่ว่าคอบบี้ไมนูจะถูกแกเรตเซาเกตเลือกไปเล่นยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้กับทีมชาติอังกฤษหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าเอริค เทนฮากเชื่อใจคอบบี้ไมนูและก็รู้วิธีจัดการเขาดังนั้นทุกอย่างจะตามมาตามเวลาเองแหละ เราต้องสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้และอย่ามองไปไกลเกินไปปล่อยให้คอบบี้ไมนูเล่นของเขาไปก่อน ในบางครั้งเราก็ตัดสินนักเตะเร็วเกินไป ไม่ว่าจะดีหรือว่าร้าย แค่ปล่อยให้ไมนูน่ะเล่นและก็อย่ากดดันเขามากไป ตอนนี้เขายังเด็กเกินไปสำหรับเรื่องแบบนั้น ตอนนี้เขาทำได้ดีมากก็จริงดังนั้นเราต้องปล่อยให้เขาทำไปก่อน ปล่อยให้เขาเล่นไป ปล่อยให้เขาสนุกกับตัวเอง ส่วนประตูที่เขายิงใส่วูฟแฮมตันได้นั้นก็ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เพราะมันแสดงเห็นว่าเขานั้นเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าอายุ เขามีความกล้าที่จะลองสิ่งแตกต่างไปในสนามในนาทีสุดท้ายของเกม และมันก็เป็นช่วงเวลาที่พิเศษอย่างมากคอบบี้ไมนูกำลังเพลิดเพลินกับฟุตบอลในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมรักที่จะเห็นการเล่นของเขาในตอนนี้ด้วยสำหรับคอบบี้ไมนูในซีซั่นนี้ถือว่าเขาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวเลยครับด้วยวัยแค่ 18 ปีเท่านั้น ด้วยเขาได้ลงสนามให้กับปีศาจแดงทั้งสิ้น 13 เกมทุกรายการในซีซั่นนี้ แถมเป็นตัวจริงตลอด 9 เกมหลังสุดด้วยนะครับ และก็ทำได้ 2 ประตูด้วยกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม